ครับสวัสดีครับ วันนี้ครับวันนี้ตาก็มารอ คณะกรรมการเขานะครับ จะมา จ่ายหนี้กองทุนหมู่บ้านนะครับ จ่ายหนี้กองทุนหมู่บ้าน เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับเขาเก็บเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ตาก็จะมาปิดบัญชีนะครับ ตามาปิดบัญชีกองทุนหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าเขาเก็บ ตาเขาเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านมา10 กว่าปีนะครับ10 กว่าปี ไม่เคยจ่ายหมดสักทีเลยนะครับ แต่ปีนี้นะครับ ปีนี้วันนี้ตาก็จะปิดบัญชีกองทุนหมู่บ้านนะครับ ก็ยังไงยังไงตาก็ขอขอบคุณ FC นะครับ FC ลูกหลานที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตานะครับ ที่ตา ได้มีเงินมาจ่ายหนี้สิน ที่ตากู้มาเพื่อ ทำครอบครัวให้อยู่ดีกินดีทำบ้านเรือนให้ เท่ากับเพื่อนบ้านเขาเนาะ ให้ลูกได้เรียน ให้ครอบครัวได้อยู่ดีกินดี แล้วก็ ทำในสิ่งต่างๆที่ ให้มันมีความสุขกับครอบครัวและลูกหลานฉะนั้นตาก็ทีนี้ตามาทำ YouTube ตามาทำ YouTube ตาก็พอมีรายได้เล็กๆน้อยๆตาก็เก็บไว้แต่ละเดือนนะครับ เก็บไว้แต่ละเดือนถึงไม่มากก็จริงนะครับ ตาก็ เก็บไว้แล้วก็วันนี้ตาก็จะมาจ่าย ปิดบัญชีนะครับ แต่ก่อนตาก็โอ้ยนึกแล้วนึกเล่าว่าเมื่อไหร่จะปิดบัญชีได้เนาะก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาทนะครับ ก็1 ล้าน 1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 4นะครับ ทั้งหมด ใครเอาล้านไหนมาก็กู้หมดกู้หมดนะครับ กู้หมดนะครับ เพราะเราไม่มีเงิน เรายากจนนะครับ เรายากจนเราไม่มีเงินที่จะมาจ่ายกองทุนนะครับ ถ้าหากเราไม่จ่ายก็ ดอกมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยทีนี้ตาก็พอตามาทำ YouTube ได้อะไรได้7 8 9 เดือน มั้งจำไม่ได้นะ ประมาณนี้นะประมาณ8 เดือน7เนี่ยเนาะ8 เดือน7 เดือน8 เดือนประมาณนี้นะ ก็ตาก็เก็บตังไว้ เก็บตังไว้เพื่อมาจ่ายค่าหนี้สินนะครับหนี้สินที่เราเป็นหนี้มา ก็ให้มันเหลือแต่ธกสเนาะ ก็เหลือแต่ธกสก็ยังดีนะครับยังดีก็จ่ายธกสก็จ่ายไปจ่ายไปเนาะเราไม่มีเราก็จ่ายดอกเบี้ยมันไป คือคนเราต้องเป็นหนี้มีหนี้มีสินเกือบทุกหลังคาเรือนนะครับ จริงๆนะครับ อันนี้คือ ทำไมเราถึงเป็นหนี้ก็เพราะเรา เราจนเนาะ ถึงมีก็เก็บไว้ใช้บ้างเนาะเพราะเราต้องใช้จ่ายทุกวันซื้ออาหารการกินกับข้าวกับน้ำซื้ออะไรทุกอย่างนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ดีนะครับ มีข้าวกินนะครับมีข้าวกินแล้วก็บ้านเราก็มีการปลูกยางด้วยยางพาราด้วยก็กรีดยางนะครับ แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับปลูกมันสำปะหลังปลูกปาล์มด้วยก็ยังดีถึงเราจะอยู่บนเขานะครับอยู่บนเขา ที่ดินเรามีน้อยนะครับ มีน้อยแต่ก็มีคุณภาพ มีคุณภาพนะครับที่นาก็ ทุกวันนี้มันก็ไม่เหมือนตั้งแต่ก่อนโหเอาควายไถนะครับเอาควายไถทุกวันนี้ก็มีรถส้มมีรถอะไรไถนะครับก็เลยทำให้ชาวบ้านมีอยู่มีกินนะครับ มีอยู่มีกินแต่ก็จะหาเงินก้อนที่มาปิดหนี้ปิดสินก็ยากนอกจากลูกหลานจะไปทำงานกรุงเทพนะครับทำงานกรุงเทพหรือทำงานประเทศนอกนะครับทำงานต่างประเทศ ก็เขาจะมีเงินส่งเงินมาให้พ่อให้แม่แล้วก็พ่อแม่ก็ ไปจ่ายหนี้สินก็นั้นก็ จะได้นะครับแต่ถ้าหากอยู่บ้านเรา ก็คงหายากเนาะก็คงหายากเพราะเราก็กู้มาก็ เราก็ต้องถ้าหากเราไม่จ่ายเพื่อนเขาที่รอยืมรอกู้ต่อก็ไม่ได้ ตาก็เคยจ่ายแต่ดอกแต่ดอกมา10 กว่าปีนะครับ10 กว่าปีต้องไปกู้ยืมเข้ามาตลอดนะครับเพราะไม่มี มันหาต้นทุนใช้ไม่ได้นะครับหาต้นทุนไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ตัวคนเดียวนะครับ ตั้งแต่สมัยลูกยังเล็กยังเด็กเราก็หาส่งลูกเรียนนะครับ ลูกทุกคนต้องกู้ทุนนะครับกองทุนการศึกษานะครับกยศอะไรบ้างนะครับก็เขาก็กู้ไปนะครับ นี่ก็ ของลูกสาวก็เหลือแค่ของลูกสาวเนาะ ก็ยังดีลูกสาวก็ได้ทำงานแล้วลูกสาวก็คงใช้ไปเนาะ ถ้าหากพ่อมีพ่อก็จะช่วยลูกทุกคนนะครับคือพ่อแม่เขาก็รักลูกทุกคนนะครับ มีอะไรที่ลูก ต้องการเนาะถ้าเรามีเราก็ให้ลูกทุกคนไม่ว่า จะเป็น คนไหนก็ตามนะครับคนไหนก็ตามนะครับก็อันนี้คือความรู้สึกลึกๆของพ่อแม่นะครับ ก็รักลูกทุกคนนะครับลูกก็เหมือนกันนะครับลูกก็เหมือนกันความรู้สึกลึกๆนะครับก็รักพ่อแม่เหมือนกันนะครับแต่บางครั้งบางคราวก็ ถ้าหากเราอยู่ด้วยกันก็จะไม่เท่าไหร่นะครับแต่พอห่างจากกันแน่นอนครับแน่นอนรักพ่อรักแม่นะครับสมมติว่า ลูกไปทำงานต่างประเทศถึงว่าจะทะเลาะกับพ่อแม่ก็จริงนะครับแต่ไปแล้วนะครับไปแล้วพอมีเงินมีทองแล้ว คิดถึงพ่อแม่นะครับอันนี้จริงๆนะครับก็เหมือนเรา ไปทำงานต่างประเทศไปเจอคนบ้านเดียวกันหรือคนจังหวัดเดียวกันนะครับ ก็รู้สึกว่าเสมือนเป็นญาติเดียวกันนะครับจริงๆนะครับจริงๆนะครับตาเคยไปทำงาน ต่างจังหวัดนะครับแต่ตาไม่เคยทำงานดีๆอะไรมามากมายแต่ตาก็ไปพบเพื่อนก็ เป็นรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันถ้าไปเจอคนบ้านเดียวกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ตาก็ แล้วป้าตาก็คอยป้าแตนป้าแตนก็จะมาปิดบัญชีมั้งป้าแตนก็คงมาปิดบัญชี เนาะนี่ก็แม่ชมพู่ก็มาแล้วนี่ก็แม่ชมพู่ก็จะมาจ่ายหนี้เหมือนกันเนาะจะปิดบัญชีเหมือนกันก็ไม่รู้แต่ตาก็ไม่ได้ถามเนาะแต่ก็คงมาจ่ายหนี้เหมือนกันนะเนาะต้องปิดบัญชีนะครับ ครับก็ จะมีตาป้าแตนแม่ชมพู่น้าต่ายมาแล้วน้าต่ายก็มาแล้วเพราะทุกคนต้องเป็นหนี้กองทุน หมดนะครับ เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านนะครับเพราะอะไรเพราะเราไม่มีเราจนเนาะเราก็ต้องกู้ยืมไปนะครับกู้ยืมไป แต่พอเรามีเราก็มาจ่ายไปเราก็มีความสุขนะครับถ้าหากเราไม่เป็นหนี้นะครับเราไม่เป็นหนี้เรามีความสุขนะครับ คือคนเราถ้าหากเป็นหนี้แล้ว โอ้ มันดอกไม้บานมันหอมนะครับ ดอกเบี้ยบานเดี๋ยวไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวดอกเบี้ยบานจะอยู่ที่ไหนอยู่ห้องแอร์ก็ร้อนนะครับ อยู่ห้องแอร์ก็ยังร้อนเลยครับ แล้วยิ่งถ้าหากเราไม่มีเงินมีทองนะครับ ก็หาความสุขยากนะครับหาความสุขยากนะครับ หาความสุขก็ยากฉะนั้นก็ ตาก็เลย วันนี้ตาก็มาทำ YouTube ตาก็เลยเก็บเงินนะครับแต่ละเดือนถึงไม่ได้มากก็ตาก็เก็บหอมรอมริบผสมกับเงิน คนชรานะคนชราคนพิการ ตาก็ได้ก็เก็บไว้นะครับเพราะว่า กับข้าวกับน้ำก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ก็เก็บเงินตัวนั้นไว้ก็เพื่อมาจ่ายหนี้สินถ้าหากตาหมดตรงนี้แล้วปีหน้าปีต่อไปถ้าหากตาหมดหนี้ธกส.ตาก็ยิ่งสบายใจเนาะยิ่งสบายใจเพราะเราก็นับวันแก่เฒ่าลงไป ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ FC เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตา ดูคลิปโฆษณาให้ตา ตาก็ไม่มีอะไรจะตอบแทน FC ลูกหลานนะครับ ตาก็มีขอกล่าวคำว่ามีแต่ขอบคุณขอบคุณนะครับ ลูกหลานทุกคนนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ